ค่ะต้องบอกก่อนเลยว่า Happy Birthday วันเกิดของลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่า LALISA มโนบาลค่ะ วันนี้recap คมชัดลึกบันเทิงนะคะ จะพามาไล่เลียงตั้งแต่ต้นปีสำหรับความสำเร็จในวัย 27 ปีของลิซ่าค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าลิซ่านั้นมีชื่อเสียงจากการเป็นสมาชิกวง BLACKPINK ค่ะ แต่ตอนนี้นับได้ว่าเป็นศิลปินที่กวาดอิทธิพลเป็นอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในวงการเพลง วงการดนตรีรวมถึงวงการแฟชั่น วันนี้จะพามาไล่เลียงสถิติตั้งแต่ตอนแรกให้ฟังกันเริ่มกันที่การประเดิมงานแรกต้อนรับต้นปี เมื่อวันที่ 17 มกราคมปี 2567 นั้น ลิซ่าได้ปรากฏกายเคียงข้างสตรีเบอร์หนึ่งของประเทศฝรั่งเศส ในงานการกุศล และในเวลาต่อมาลิซ่าได้รับเกียรติเป็นหนึ่งในศิลปินที่ขึ้นแสดงในคอนเสิร์ต Operation Yellow Pins หรือ Le Gala des Pins ปี 2024 ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส โดยขนทุกเพลงฮิตขึ้นมาแสดงไม่ว่าจะเป็นเพลง LALISA เพลง Money รวมถึงเพลง SG ที่คว้าแขกรับเชิญอย่าง DJ Snake มาร่วมจอย ความสำเร็จอย่างที่ 2 ในต้นปีนี้อย่างที่ทราบกันว่าลิซ่าไม่ใช่แค่ศิลปินแล้ว เธอเป็นระดับ CEO ค่ะ โดยลิซ่านั้นได้เปิดบริษัทเพื่อเป็นต้นสังกัดในการดูแลผลงานด้านวงการบันเทิง ในชื่อบริษัทว่า Loud โดยเป็นแพลตฟอร์มที่จะแสดงทุกมุมมองทางด้านดนตรีและวงการบันเทิงของลิซ่า นอกจากนี้แล้วยังได้บอกถึงจุดประสงค์คือเพื่อสร้างความก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้งและความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ ไม่ใช่แค่ผลักดันสิ่งที่มีอยู่ แต่จะมีการนิยามขึ้นมาใหม่รวมถึงก้าวไปถึงจุดสูงสุดแห่งความเชี่ยวชาญและสร้างผลงานดนตรีแนวใหม่อันสุดท้าทายค่ะ ตอกย้ำความสำเร็จอย่างที่ 3 ค่ะ สื่อฝรั่งเศสได้มีรายงานว่าเตรียมนำเรื่องราวของลิซ่านั้น มาแต่งเป็นนวนิยาย จัดพิมพ์โดย JC Latte ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะผลิตหนังสือเรื่องราวชีวิตของสตีฟ จ็อบส์และ The Da Vinci Code มาที่ความสำเร็จอย่างที่ 4 ค่ะ เมื่อ 7 ปีที่แล้วนั้นลิซ่าได้เดบิวต์เป็นศิลปินและครั้งนี้ค่ะได้เดบิวต์เป็นนักแสดงครั้งแรก โดยลิซ่านั้นเตรียมแสดงนำในซีรีส์ยอดฮิตอย่างเรื่อง The White Lotus Season 3 ซึ่งจะยกกองถ่ายทำมาไว้ที่ประเทศไทยค่ะ ตอกย้ำความสำเร็จในสิ่งที่ 5 ค่ะ ลิซ่านั้นได้กวาดทุกแพลตฟอร์มสถิติอันดับหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นแท่นศิลปินสาวไอดอล K-POP ที่ถูกค้นหาใน Google มากที่สุดประจำปี 2023 และการคว้า 100 Global Body of 2023 ในอันดับที่ 2 รวมถึง Global Choice ในอันดับที่ 2 เช่นกัน ทั้งนี้นะคะลิซ่ายังสร้างอิทธิพลในวงการแฟชั่นนะคะ ล่าสุดอย่างที่ใครหลายคนเห็นนะคะลิซ่าได้รับเกียรติให้เป็นแขกรับเชิญคนพิเศษของแบรนด์แฟชั่นระดับโลกอย่างหลุยส์วิตตอง โดยลิซ่านั้นได้แสดงให้เห็นถึงความทรงอิทธิพลจากการได้ร่วมรับเชิญในการนั่ง front row ใกล้เคียงกับคนสำคัญของแบรนด์ และสามารถกวาดความนิยมสูง สามารถสร้างมูลค่าได้ถึง 6.3 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 229 ล้านบาท รวมถึงทำให้หลุยส์วิตตองนั้นขึ้นสู่อันดับหนึ่งในปารีสแฟชั่นวีคด้วย นอกจากนี้แล้วหากย้อนไปปี 2023 นะคะ LISA นั้นสามารถสร้างมูลค่าทางสื่อได้สูงถึง 134 ล้าน ขึ้นแท่นเป็นบุคคลที่สามารถสร้างมูลค่าทางสื่อสูงสุดเป็นอันดับที่ 7 ของโลก ทั้งหมดนี้นะคะก็คือความสำเร็จตั้งแต่ต้นปีของลิซ่าBLACKPINK ในวัย 27 ปีค่ะ เรียกได้ว่าโอ้โห ทั้งทรงอิทธิพล รวมถึงกวาดความรักจากแฟนๆ อย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ ครั้งหน้ารีแคปคมชัดลึกบันเทิงนะคะ จะพามาไล่เลียงอะไร อย่าลืมติดตามกันค่ะ